ครับ
อะไรนะ
มันบังหน้าน้อง
เขาบังโดนหน้า
ระวังโดนหน้าน้อง
เธอเอาเธอเอาตอน
ครับผม ได้ครับ
เอาลง เดินหน้าเข้ามานิดนึงค่ะ โอเคนะ ทุกคนพร้อมไหมคะ พร้อมค่ะ โอเค
อ่าโอเคครับ
ได้ได้มันใจหัว ลองลองโอเคเนาะ
ห้าสี่สามสอง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาพี่เก่งครับพูดถึงงานวันนี้นิดนึงครับผม
ครับ โอ้โหก็ดีใจมากๆครับวันนี้ดีใจมากๆที่ได้เป็นตัวแทนของ Frederique Constant ครับก็ได้มาได้มา ให้พี่ๆได้ได้ได้ชมแบบความสวยของนาฬิกาแต่ละเรือนนะครับแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เข้าร่วมงาน Central International Watch Fair ด้วย
คิดว่าโอ้โหสอยไปกี่เรือนครับ
เมื่อกี้ได้ไปหนึ่งเรือนแล้วครับ
โอ้ว้าว
ครับผมใช่
อันไหนอันไหนอันไหน
เป็นเป็นอีกเป็นอีกตัวหนึ่งฮะใช่ฮะ
แต่วันนี้มากับตัวไหนครับ
วันนี้มาเป็น chronograph ครับ chronograph automatic ใช่ครับ ตัวนี้ก็จะมีความพิเศษก็คือจะเป็นแนวสปอร์ตครับ เป็นแนวแนวสปอร์ตแต่ก็มีความ luxury ครับผม แล้วก็สามารถใส่ออกกำลังกายข้างนอกได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นตีกอล์ฟอะไรแบบนี้กิจกรรมทุกอย่างที่เป็นกลางแจ้งก็สามารถปรับเปลี่ยนให้เป็นสายหนังได้เอ่อสายยางได้ครับผม ส่วนถ้าเป็นงานที่แบบทางการหน่อย อย่างเช่นงานวันนี้ก็จะเป็นสายหนังหรือสแตนเลสได้ครับเนี่ยครับ ใช่
ตัวที่สอยไปล่ะคะเป็นสไตล์ไหน
อ่าตัวนั้นเป็นเป็นสไตล์แบบเรียบๆครับเป็นสายสแตนเลสครับเก่งครับเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันสบายๆเรียบง่าย แล้วก็สามารถเข้ากับทุกสไตล์เพราะเก่งส่วนมากเก่งจะเป็นคนที่แบบชอบใส่สูท ใช่ตัวนั้นก็เหมาะกับการใส่สูทมาก
อันนั้นคือซื้อให้ตัวเอง
ๆอันนั้นก็พี่ๆแนะนำมาใช่ครับใช่
เออมีซื้อฝากใครด้วยไหมคะ
อ๋อคนนะน้องคนนั้นน่าจะ ไม่ค่อยแบบ สายนาฬิกาแบบ luxury คลาสสิกเท่าไหร่อาจอาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราเตรียมไว้มากกว่าครับ
เออเราเตรียมอะไรไว้
ยังไม่บอก
ใบได้ไหมใบได้ไหม
ครับผม นะ
ใบได้ไหม
ยังยังไม่ได้เตรียมครับยังยังไม่ได้เตรียมยังยังยังคิดไม่ออกว่าน้องน้องชอบอะไร ใช่น้องชอบเยอะมากตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น ชอบน้องหมีแบร์ชอบอะไรหลายอย่างชอบชอบกินด้วยอะไรแบบนี้ก็ยังคิดอยู่ว่ามัน มีหลายมีหลาย choice มากที่ที่คิดตอนนี้
คือยังไม่พูดว่าน้องไหนเลยนะ
ก็ก็ผมก็มีน้องมากมายน้องน้องน้องคนนั้นน้องน้องโทมัสน้องก้องอ่าน้องเต้เนี่ยน้องเต้ก็แบบโอ้โหชอบกินชอบออกกำลังกายครับผม
โอเคเอาฝากงานก่อนนิดนึงครับผม
ครับ ครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับผมงานของเซ็นทรัลชิดลมนะครับ Central International Watch Fair นะครับก็ขอฝากแบรนด์ Frederique Constant ด้วยนะครับก็จะบอกว่าเป็นแบรนด์ที่มีความ luxury มากๆนะครับมีหลากหลาย เรือนให้ทุกคนได้มาจับจองกันนะครับก็ทุกทุกเรือนล้วนแต่ละเอียดแล้วก็ใส่ใจในในตัวงานทุกเรือนเลยนะครับก็ขอฝากด้วยครับผม
เนี่ยคะออกงาน รัวๆเลยนะ
ครับ
ออกงานรัวเลยนะ
ก็ค่อนข้างรัว ใช่ฮะครับผม
มีเวลาพักผ่อนบ้างไหมคะ
โอ้โหน้อยมากเลยครับวันหนึ่งประมาณแบบสี่ห้าชั่วโมงอะไรแบบเนี้ยถึงบ้านถือว่าถึงบ้านตอนนี้ก็เอ่ออาบน้ำกว่าจะนอนก็ตีหนึ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เช้าอีก ก็เป็นแบบนี้จนถึงกลางเดือนหน้าเลย ครับผมแต่ก็ดีใจที่ที่พี่ๆแบบชื่นชมชื่นชอบแล้วก็แล้วก็ เอ่อให้งานเราครับผมก็ดีใจมากๆก็คิดว่า มันสนุกนะเก่งเก่งรู้สึกว่ามันท้าทายดีในแต่ละวันที่แบบเราต้องตื่นมาแล้วออกไปเจอพี่ๆแฟนคลับทุกคนออกไปเจอพี่ๆลูกค้าทุกคนก็ดีใจมากๆที่ ที่ตอบรับในกระแสตรงนี้ครับ
มีเวลาพักผ่อนน้อยดูแลตัวเองยังไงให้แบบ
ครับ โอ้ช่วงนี้ก็พยายามรักษาสุขภาพให้ดีที่สุดครับเพราะว่าช่วงก่อนก็ป่วยมาแล้วตอนนี้ตอนนี้ก็ดีขึ้นบ้างแล้วอะไรแบบนี้ก็พยายาม พยายามนอนให้เร็วขึ้นพยายามดื่มน้ำให้เยอะขึ้นเพราะว่าน้ำน่าจะเป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดที่ทำให้ร่างกายเราเฟรช ดูดูอิ่มน้ำตลอดเวลาอะไรแบบนี้ใช่ก็
มีใครช่วยดูแลเราไหมคะ
ครับผม วนมาอีกแล้วล่ะ จริงๆจริงๆอ่ามีครับ มีมีคนคอยให้กำลังใจมากกว่าหลายๆคนให้กำลังใจมาก็บอกว่าสู้ๆนะแบบเป็นกำลังใจให้แม้แต่พี่ๆแฟนคลับทุกคนที่มากันวันนี้ก็บางคนมาตั้งแต่เช้าเลยเห็นบอกว่ามาจากราชบุรีมาตั้งแต่แปดโมงครึ่ง แบบโอ้โหแบบมารอกันก็ดีใจมากๆเลยครับที่ทุกคนมา ครับเป็นกำลังใจที่ดีมากๆครับ
ทำไมเราถึงแบบนอนดึกแบบตีหนึ่งตีสองขนาดนั้นนะ
อ่าจริงๆแล้วกว่าเก่งจะกลับอะครับนั่งรถตู้ไปอะไรแบบเนี้ยกว่ากว่าจะถึงที่ที่บ้านก็แบบดึกแล้วอะไรแบบเนี้ยแล้วกว่าจะอาบน้ำเตรียมตัวอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ บางทีเรา เรามีความคิดครับมนุษย์เรามีความคิดบางทีเราตกตะกอนการใช้ชีวิตอะไรหลายๆอย่างหรือแม้แต่การไถฟีดหาพี่ๆแฟนคลับอะไรแบบเนี้ยบางทีมันมันดึกอะ ใช่บวกทำงานด้วยบวกกับเราติดมือถือด้วยไงก็นอนดึกครับใช่
แล้วว่าก่อนนอนก็คือถ่ายดู
ไถดู feedback ว่าวันนี้แบบ วันนี้งานภาพรวมเป็นยังไง เราผิดพลาดตรงไหนไหมอะไรแบบนี้ก็เช็ค feedback ตัวเองเพื่อที่จะได้แบบ ปรับปรุงตัวเองครับ แก้ไขไปเรื่อยๆ เพราะว่า ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้เป็นคนที่สมบูรณ์แบบอยู่แล้ว เป็นคนที่ เต็มที่นะ แต่ถ้ามันมีข้อผิดพลาดเราพร้อมที่จะแก้ไขมัน
แกไถส่องส่องโซเชียลอะไรเงี้ยเจอข้อความหรือคอมเมนต์ไหนที่แบบ
ครับ
ฮิวใจเราหรือว่าใจฟูอะไร
เอ่อส่วนมาก ผมจะเป็นการดู story อะเป็นการดูแบบพวก reel อะไรแบบเนี้ยพวกแบบ พวกที่เป็นธรรมชาติหรือแม้กระทั่งการท่องเที่ยวอะไรแบบเนี้ยผมเป็นคนที่ชอบอยู่กับธรรมชาติ ชอบการท่องเที่ยว แล้วก็ ชอบเมืองใหญ่ ๆ เมืองที่เป็นเมืองท่องเที่ยวอาหารอะไรแบบเนี้ยพวกนี้ก็ฮิวใจผมได้ละ ใช่เพราะผมชอบกินชอบที่ชอบเที่ยวที่เป็นสถานที่ธรรมชาติ
แปลว่ามีแผน เที่ยว
ก็มีแผนถ้าถ้ามีเวลาว่างก็อยากไปต่างประเทศไปพักบ้างอะไรแบบนี้
ซึ่งตอนนี้ยังไม่มี
ตอนนี้เต็มที่ฮะลุยงานเต็มที่ครับผมจ้างมาได้ <laughs> ครับ ใช่ฮะ
ขอบคุณมากนะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆทุกคนครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ